สวัสดีค่ะ พบกันในยามเย็นนะคะวันนี้ อ่า พบกับอ้อที่หน้าโชว์รูมค่ะ มีลูกค้าสงสัยนะคะว่า อ่า การใช้งานของรุ่นตัวจอ เจ็ด นิ้วนะคะ ที่มีในรุ่น อ่า ตัว แอล ดี เอ นะคะ แล้วก็การตั้งค่าเซตค่าหน้าจอมาตรวัด อ่า ทำยังไงนะคะ วันนี้อ้อจะพามาดูกันนะคะ มารีวิวเฉพาะตรงจุดนี้เลยนะคะ เพราะว่าในรถรุ่นนี้นะคะ อ้อก็เคยรีวิวไว้เยอะมากแล้วนะคะ อ่า Highlander Cab แอล ดี เอ นี่ ทีนี้เราจะมาเจาะลึกในการใช้งานหน้าจอนะคะ อ่า เดี๋ยวเข้าไปดูกัน นี่นะคะ หน้าจอตัวนี้ รุ่นที่เป็นเกรด แอล ดี เอ นะคะ ในการตั้งค่าหน้าจอตัวนี้ นี่ แล้วก็การใช้งานหน้าจอนี้นะคะ จอ เจ็ด นิ้ว นี่นะคะ มาเริ่มที่จอ เจ็ด นิ้วก่อนก็ได้ นี่นะคะ อ่า กดเข้าไปที่ตกลงนะคะ อ่า จะมีสองฟังก์ชันหลักๆนะคะ สองตัวนี้นะคะ สองจุดนี้ อ่า ในตัวแรกนะคะ จะมีวิทยุ ยู เอส บี iPod แล้วก็ Bluetooth Audio นะคะ ด้านล่างจะเป็น วี ที อาร์ เห็นไหมคะ อันนี้คือในตัวแรกนะคะ ตัวนี้ อันที่สอง เห็นไหมคะ กดเข้าไป อ่า สักครู่นะคะ อันนี้ออสตาร์ทรถมาแล้วนะคะ ตัวที่สองนะคะ ตัวที่สองจะมีโทรศัพท์นะคะ Mirroring แล้วก็ Miracast นะคะ อันนี้สำหรับ iPhone อันนี้สำหรับ Android นะคะ แล้วก็อันที่สามก็จะเป็นตัวตั้งค่านะคะ อ่า ในอันแรกนะคะ อันแรกก็คือวิทยุกดเข้าไปเลยค่ะ นี่ ปรับเสียงได้นะคะ จากตรงนี้นะ อ่า หรือจะปรับจากหน้าจอเราก็ได้นะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้เอาแกะพลาสติกออก อ่า ในการ อ่า เปลี่ยนคลื่นนะคะ เปลี่ยนคลื่นสัญญาณกดลูกศรนี้ก็ได้นะคะ ลากเส้นสีเหลืองก็ได้นะคะ หรือจะกดค้นหา เนี่ยนะคะ ถ้าเจอคลื่นแล้วก็กดหยุด ให้หยุดการค้นหานะคะ ถ้าเราจะบันทึกนะคะ กดค้างเลย นี่สีเหลืองติดนะคะ นี่คือบันทึกช่องไว้แล้ว ได้อย่างละหกช่องนะคะ นี่เลย แล้วก็จะมี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอฟ เอ็ม สอง นะคะ ได้อย่างละหกช่องเช่นเดียวกัน อันนี้คือการตั้งค่าง่ายๆนะคะ ของการตั้งค่าวิทยุนะคะ ถ้าเราจะย้อนกลับก็นี่ลูกศร อันนี้จะเป็นปุ่ม Home นะคะ อันนี้ตัวย้อนกลับนี่เลย อ่า ส่วน ยู เอส บี iPod นะคะ ถ้าเราใช้งาน อ่า แล้วก็เสียบได้เลยนะคะ แงะตัวนี้ออกมา เห็นไหมคะ ตัวเสียบชาร์จอยู่ตรงนี้นะ อันนี้ข้างๆกันจะเป็นที่ชาร์จไฟนะคะ ไฟ สิบสอง โวลต์ นี่ เปิดขึ้นมา นี่นะคะ อันนี้สัญญาณไฟของ Airbag นะคะ อ่า Airbag ฝั่งผู้โดยสารนะคะ Passenger Airbag มี on กับ off นะคะ อ่า คุณพงศักดิ์สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ สวัสดีทุกทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ อ่า ยังไงฝากกดแชร์ให้อ้อหน่อยนะคะ อันนี้ on นะคะ สถานะไฟทำงานอยู่ on off เราสามารถกดเลือกได้นะคะ จากฝั่งด้านนี้ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ใช้กุญแจเสียบแล้วบิด on off ได้เลยค่ะ อ่า จะเป็น airbag ฝั่งผู้โดยสารก็คือตัวนี้นะคะ ฝั่งด้านนี้ อ่า เอาไว้ทำไมนะคะ เผื่อเราติดตั้งเบาะเด็ก อ่า ที่ตำแหน่งตรงนี้นะคะ ฝั่งผู้โดยสาร airbag จะได้ไม่กระแทกตัวเด็กนะคะ ตัวนี้ทำอันตราย อ่า เราก็เลยทำการปิดไว้นะคะ ปิดไว้ได้ ตัวนี้หนีบในเก๊ะนะคะ นี่ปิดไว้โอเคเห็นไหมคะ เรียบร้อย มีสองชั้น ตัวนี้ก็จะมีที่เก็บของด้วย นี่ อ่า ทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ ถ้าเราจะสะท้อนหน้าจอนะคะ ก็คือกดตัวนี้ อันนี้กรณี Android นะคะ อันนี้กรณี iPhone ทำไม iPhone ไม่ขึ้นนะคะ เข้าไปที่ตั้งค่า กดเปิดก่อนนะคะ เห็นไหมคะ Mirroring off อยู่ก็กดเปิด on off เห็นไหมคะ กดเปิดปิดได้นะคะ อ่า ถ้าเราจะเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ แล้วกดบลูทูธได้เลย นี่นะคะ กดคำว่าเพิ่มอุปกรณ์ อุปกรณ์ของตัวรถนะคะ คันนี้ชื่อ Car Audio ทีนี้เราจะค้นหาอุปกรณ์โทรศัพท์เรา เรากดไปคำว่า เฮ้ย โทษ โทษทีค่ะ กดไปคำว่าที่ค้นหานะคะ มือไปโดน เราก็เปิดโทรศัพท์เรานะคะ เปิดบลูทูธโทรศัพท์เราด้วยนะคะ ทีนี้มันก็จะค้นหากันจนเจอ เราก็เลือกกดนะคะ กดเลือกที่เป็นรุ่นของเรา ตอนนี้ก็จะถามนะคะทั้งคู่เลย เห็นไหมคะ จับคู่ไหมอ่าเราก็ตอบตกลงค่ะ อันนี้ก็ตกลง อ่าขึ้นจับคู่สำเร็จแล้วนะคะ ตัวนี้ขึ้นสีฟ้าเห็นไหมคะ อ่าตกลงเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าบลูทูธสัญญาณบลูทูธขึ้นสีฟ้าแล้ว อ่าน้องนุกสวัสดีค่ะ ขอโทษทีนะคะ ไม่ได้อ่าน อ่าไม่ได้ดูนะคะสำหรับใครที่ออกรถกับอ้อไปนะคะ อ้ออธิบายทุกคัน นะ แต่ว่าบางทีอาจจะตื่นเต้นก็ได้เนาะ อ่าหรือว่าคนที่ไม่ได้ออกรถกับอ้อนะคะ ก็สามารถดูได้เนาะวิธีการใช้งานหน้าจอ Isuzu นะคะ อ่าทีนี้ถ้าเกิดเราโทรเข้าโทรออกเนี่ย เราสามารถใช้งานได้เลยนะคะ เพราะว่าเชื่อมต่อบลูทูธแล้ว แต่ถ้าเกิดเราจะหาเล่นเพลงนะคะ กลับไปที่ปุ่ม Home อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วกดคำว่า Bluetooth Audio นะคะ ปึ๊บ เห็นไหมคะ เสียงเพลงที่เล่นจากวิทยุเงียบไปแล้วนะคะ ก็จะเหลือตัวนี้ที่เป็น Bluetooth Audio ก็คือรอเล่นเพลงจากโทรศัพท์เรานะคะ เราก็สามารถเปิดเปิดได้เลยนะคะ เปิดเพลงจากโทรศัพท์ได้เลย อันนี้คือวิธีการใช้งานนะคะบลูทูธที่ ฟังเพลงจากบลูทูธนะคะ ทีนี้ในการสะท้อนหน้าจอ อ่า มาช่องที่สองนะคะ อ่าในรุ่นนี้เป็น Samsung นะคะ จะเป็น Android อ่า Android เราก็กด Miracast นะคะ อ่าทีนี้เราจะสะท้อนหน้าจอเราก็ลูดลงมาเลย นี่นะคะ กดเลื่อนไปอ่ารุ่นนี้จะชื่อ Smart View นะคะ อ่ากดไปที่ Smart View ขั้นตอนการเชื่อมต่อก็คล้ายๆกับบลูทูธนะคะ คล้ายๆกัน ตัวนี้มันก็จะถามเหมือนกันว่าต้องการจับคู่กับอะไร สะท้อนหน้าจอกับ Car Audio นะคะ กดตกลงนี่นะคะ ปึ๊บ อันนี้กำลังเชื่อมต่ออยู่นะคะ อ่า ถามว่ายอมรับไหมนะคะ ยินยอมไหม ฉันยินยอม นี่นะคะ มาแล้ว เห็นไหมคะ สะท้อนหน้าจอแล้วเรียบร้อย นี่ เราสามารถเล่น YouTube จากตรงนี้ได้นะคะ เราก็โหลด YouTube มาที่โทรศัพท์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันอะไรที่อยู่ในนี้นะคะ เล่นได้ เมื่อกี้บลูทูธเนี่ยก็คือจะได้เฉพาะ ไฟล์ที่เป็นเสียงนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นการสะท้อนหน้าจอจะได้ภาพด้วยนะคะ ไม่ว่าเราจะเล่นอะไรอยู่ ภาพที่หน้าจอโทรศัพท์จะไปสะท้อนที่หน้าจอตัวรถ นะคะ แต่กรณีที่เราใช้ iPhone นะคะ iPhone เนี่ยตัวแอปนะคะ จะขึ้นหน้าจอตัวรถเฉพาะแอปที่ถูกต้องตามลิขสิทธิ์เท่านั้น เพราะฉะนั้นในตัว YouTube แอป YouTube นะคะ ในรุ่นที่เป็นของ iPhone นะคะ iOS ไม่สามารถเล่นได้ แต่ว่าของตัวนี้สามารถเล่นได้นะคะ ที่เป็น Android นี่เห็นไหมคะ ง่ายๆ อันนี้คือการสะท้อนหน้าจอนะคะ การสะท้อนหน้าจอของตัวรถ โอเค ทีนี้มาดูการตั้งค่านะคะ ตั้งค่าตัวนี้ อ่าอันนี้เอาสตาร์ทเครื่องแล้วนะคะ เดี๋ยวจะ อ่าลองดูดับเครื่องใหม่นะคะ อ่าอันนี้ดับเครื่องอยู่นะคะ บิดกุญแจ อันนี้ เอ ซี ซี นะคะ บิดอีกครั้งหนึ่ง on เห็นไหมคะ อ่า เข็มจะหมุนนะคะ แล้วก็ไฟ ไฟเครื่องยนต์ไฟต่างๆจะโชว์นะคะ standby การทำงาน อ่า ทีนี้ถ้าเราสตาร์ทนะคะ ไฟเครื่องยนต์หายนะคะ อันนี้คือปกติ ถ้ายังไม่สตาร์ทไฟเครื่องยนต์โชว์ปกตินะคะ แต่ถ้าสตาร์ทแล้วปุ๊บ ถ้าไฟเครื่องยนต์ยังโชว์อยู่แสดงว่ารถผิดปกตินะคะ จะมีในสมุดคู่มือบอกว่าสัญลักษณ์แบบนี้คือ คือจุดตรงไหนที่ผิดปกติอยู่นะคะ อ่า ควรจะไปแก้ไขในส่วนของตรงไหนนะคะ ในสมุดคู่มือมีบอก ตอนนี้ที่โชว์อยู่ก็คือเราไม่ได้คาดเข็มขัดนะคะ อ่า ไม่ได้คาดเข็มขัด แล้วก็ไม่ได้ดึงดึงเบรกมือ อ่ะ แล้ว อ่า โอเค นี่นะคะ All New D-Max สองพันยี่สิบ ยังแถม วี ซี ดี แนะนำ อ๋อ ไม่มีค่ะ ตัวนี้รุ่นนี้ไม่มีเล่น ซี ดี นะคะ ดี วี ดี ไม่มี ก็เลยไม่มีแถมแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นสมุดคู่มือ อ่า จะเป็นสมุดคู่มือแทนนะคะ เราสามารถศึกษาจากแอปได้เลยนะคะ โหลดแอป Isuzu Thailand นะคะ อ่า มีทุกอย่างในนั้น รวมถึงศูนย์บริการ เบอร์โทรติดต่อด้วยนะคะ อ่า มาต่อกันนะคะ อันนี้คือเบรกมือเนาะ อันนี้คือไม่ได้คาดเข็มขัด ใช่ไหมคะ ตัวนี้คือไมล์วัดรอบนะคะ อันนี้คือความเร็ว นี่ อันนี้คือเกจความร้อนนะคะ ฮอตกับคูล เห็นไหมคะ เกจความร้อนจะขึ้นเป็นดิจิตอลนะคะ ตัวนี้ E กับ F เป็นปริมาณน้ำมัน เห็นไหมคะ ตัวนี้สัญลักษณ์ก็คือถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งด้านซ้ายนะคะ ตามลูกศร อันนี้คือความเร็วกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงเวลาเราขับรถ อ่า นี่ไฟเตือนแล้วนะคะ ไฟโชว์ ไฟโชว์หน้าจอว่าให้เติมน้ำมันเห็นไหมคะ มันจะกระพริบ อ่า ด้านล่างนะคะ โอ ดี โอ ตัวนี้คือเลขไมล์รวมของรถคันนี้ที่วิ่งมาทั้งหมดนะคะ ตัวนี้วิ่งมาทั้งหมดแล้ว ห้า กิโล นี่นะคะ วิธีการเซตหน้าจอนะคะ มีปุ่มเดียวก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ ตรงจุดนี้นะคะ นี่ อ่า ลองกดไปครั้งหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ หน้าจอเปลี่ยนเป็นทริป A นะคะ ทริป A คือทริป A ทริป B จะใช้งานเหมือนกันนะคะ ใช้วัดระยะทางนะคะ สมมติว่าจากจุดตั้งต้นไปถึงเป้าหมายของเรานะคะ จากตรงนี้ไปที่วัด อยากจะเออจากตรงนี้ไปที่โรงเรียนอย่างนี้นะคะ อ่าเรากดค้างค่ะ ค่าจะรีเซ็ตใหม่เป็นศูนย์นะคะ เริ่มนับกิโลใหม่ กดไปอีกครั้งหนึ่ง อันนี้กิโลเมตรต่อลิตรก็คืออัตราการกินน้ำมันของทริป A ที่เราวัดระยะทางไว้นะคะ กดไปอีกทีหนึ่งคือทริป B ค่ะ ใช้งานเหมือนกันนะคะ วัดได้สองค่าพร้อมกันเลย อันนี้คือกิโลเมตรต่อลิตรคือรวมนะคะ แล้วก็อันนี้น้ำมันในถังเท่านี้วิ่งได้อีกกี่กิโลนะคะ อันนี้กระพริบแล้วนะคะ เตือนให้เติมน้ำมันแต่วิ่งได้อีกหนึ่งร้อยห้าสิบกิโล กดไปอีกทีนึงนะคะ อ่า เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นวันเดือนปีนะคะ เป็นวันที่ อ่า อันนี้คือค่าที่มาจากโรงงานนะคะ ยังไม่ตรง ถ้าเกิดเราจะปรับนะคะ กดที่ปุ่มนี้เหมือนกันค่ะ กดค้างนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้จะเริ่มจากปีก่อนนะคะ ปีสองพัน กดค้างค่ะ จะมาที่เดือนนะคะ เดือนสี่ เห็นไหมคะ ศูนย์ ถึงแปดนะคะ แต่แล้วเราก็กดค้างค่ะ มันก็จะออกจากหน้าจอตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นเวลานะคะ เราก็กดเลือกเหมือนกันค่ะ กี่โมงแล้วนะคะ ก็กดไปได้เลย ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นนาทีเราก็กดค้าง อ่ะ นี่นะคะ อันนี้วิธีการใช้งานก็จะประมาณนี้นะคะ อ่ะ หลักสิบ หลักหน่วยก็เหมือนกันนะคะ กดค้างแล้วก็เปลี่ยน กดค้างก็คือเปลี่ยนนะคะ กดครั้งเดียวก็คือจะเลื่อน เห็นไหมคะ อ่ะ พอเสร็จจากตรงนี้แล้วกดค้างอีกทีนึงนะคะ อ่า อันนี้ก็จะมาแล้ววันเดือนปีนะคะ อ่า เวลานะคะ ที่ตั้งค่าไปเมื่อกี้ กดอีกทีนึงก็จะย้อนกลับมาที่เลขไมล์รวมค่ะ อ่า ตัวแรกที่เราเห็นเลย โอ ดี โอ เห็นไหมคะ นี่กลับมาที่เดิม เราอยากดูหน้าจอไหนเราก็กดได้เลยค่ะ อ่า กดปุ่มตรงนี้นะคะ นี่กดเลื่อนได้เลย เห็นไหมคะ นี่คือการใช้งาน นี่ ฝั่งด้านนี้นะคะ ที่พวงมาลัย ปรับเสียงนะคะ แล้วก็ปรับโหมดซ้ายขวาสำหรับหน้าจอตัวนี้ นี่ ส่วนด้านล่างนะคะ เราเชื่อมต่อบลูทูธแล้วนะคะ สามารถรับสายวางสาย หรือใช้คำสั่งเสียงนะคะ กดแล้วก็พูด อ่า ให้ให้ตัวนี้ทำตามนะคะ นี่ หน้าจอตัวนี้นะคะ มันจะเชื่อมกัน ส่วนตัวพวงมาลัยสามารถปรับสูงต่ำได้นะคะ นี่ปรับสูงต่ำได้อยู่ตรงนี้ ดึงออกมา แล้วก็ปรับพวงมาลัยสูงต่ำ นี่นะคะ รวมถึงดึงเข้าดึงออกได้ด้วย นี่นะคะ อ่า เข้าออกแล้วก็ขึ้นลงได้ไหมคะ ได้สี่ สี่ระดับนะคะ สี่ทิศทาง แล้วก็จะมี เดี๋ยวนะคะ ที่วางแก้วนะคะ นี่มีสองฝั่งเลย กดเข้าไปนะคะ แล้วก็ดึงออกมา ส่วนตัวด้านข้างนะคะ แผงข้าง ตัวนี้เป็นตัวปรับกระจกนะคะ เลือกซ้ายหรือขวาก่อน แล้วก็โยกนะคะ เห็นไหมคะ อ่า ยกได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็กลับมาที่ตรงกลาง เราจะปรับฝั่งซ้ายเราก็เลื่อนไปที่ซ้าย นี่นะคะ ตัวนี้เป็นตัวล็อกกระจก ไม่ให้เลื่อนขึ้นลงนะคะ ล็อกไว้เลย ยกเว้นฝั่งคนขับจะเป็นออโต้นะคะ อ่า กดลงไปให้สุดเลยนะคะ กระจกก็จะเลื่อนลงสุด ขึ้นก็จะขึ้นสุดเหมือนกันนะคะ อ่า นี่คือการใช้งาน แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวล็อกกับปลดล็อก นี่นะคะ เซ็นทรัลล็อกของประตู นี่ เกียร์นะคะ ก็จะเป็นหกเกียร์เดินหน้า หนึ่งเกียร์ถอยหลังนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อยซีซี อ่า เกียร์หนึ่งนะคะ นี่ เกียร์สอง แล้วก็เกียร์สามนะคะ เกียร์หกจะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่หก จะมาแทนที่เกียร์ถอยเดิมนะคะ ทีนี้เกียร์ถอยเราใช้งานยังไงนะคะ ในรุ่นใหม่ ยกแหวนตัวนี้ขึ้นนะคะ นี่สองนิ้วหนึ่งขึ้นมา นี่ เหมือนเกียร์หนึ่งเลยค่ะ เข้าเหมือนเกียร์หนึ่งเลย ตัวนี้จะร้องนะคะ ตัวนี้จะร้อง ร้องเสร็จปุ๊บภาพที่หน้าจอจะตัดการทำงาน จากกล้องข้างหลังมาโชว์ที่หน้าจอด้านหน้า อ่า แต่เกียร์อื่นไม่เป็นนะคะ อ่า เกียร์อื่นไม่มีเสียงนะคะ เห็นไหมคะ ไม่มีเสียง แต่เกียร์ถอยมีเสียง แล้วก็มีสัญญาณภาพด้วยนะคะ ตัว อ่า เส้นตัวนี้นะคะ เส้นกะระยะ เส้นกะระยะนะคะ เราสามารถตั้งค่าให้มีหรือไม่มีก็ได้นะคะ อ่า ลองดู เข้าไปที่การตั้งค่านะคะ เนี่ยค่ะ มีหลายตัว เห็นไหมคะ อันแรกที่เป็นระบบมันก็จะมีการตั้งค่าภาษานาฬิกานะคะ ตั้งชื่ออุปกรณ์ การออมแสง แล้วก็คีย์บอร์ดนะคะ ส่วนตัวเสียงก็ปรับได้เช่นเดียวกันนะคะ เสียงกลาง เสียงสูง เสียงต่ำนะคะ การแสดงผล หน้าจอหลักภาพพื้นหลัง เห็นไหมคะ มันมีหลายอย่างนะคะ ลูกค้าสามารถกดเข้าไปเล่นได้เลย อ่า แบ็กกลับก็คือตัวนี้นะคะ อันนี้ภาพพื้นหลังนะคะ เราสามารถเลือกได้สามตัว แล้วก็บลูทูธนะคะ ที่เราตั้งค่าเมื่อกี้ อ่า แล้วก็ Wi-Fi อ่า กดเข้าไปดูซิ อ่า แล้วก็กล้องนะคะ ตัวนี้เส้นกะระยะที่แจ้งไปเมื่อกี้นะคะ เราสามารถตั้ง on หรือ off ก็ได้ นี่คือการใช้งานนะคะ ของตัวเกียร์ที่มันสัมพันธ์กับตัวหน้าจอนะคะ ให้มีแต่ภาพก็ได้ ไม่มีเส้นก็ได้นะคะ หรือจะให้มีเส้นนะคะ ตัวนี้ตั้ง on ไว้ก็คือมีเส้น นี่นะคะ กระจกมองหลัง ตัวนี้ปรับตัดแสงได้ไหมคะ อ่า ปรับตัดแสงได้เวลากลางคืนนะคะ แสงเข้าตานะคะ เราปรับตรงนี้ได้ ไม่ต้องไปขยับใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีที่เก็บแว่น นี่เห็นไหมคะ แล้วก็มีไฟอ่านแผนที่เฉพาะฝั่งนะคะ Apple CarPlay ได้ไหมครับ ได้ค่ะ Apple CarPlay อ่า ไม่แน่ใจลูกค้าเพิ่งเข้ามาหรือเปล่า นะคะ ที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดเลือก Mirroring นะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปที่ตั้งค่า เมื่อกี้นะคะ อ่าเดี๋ยวนะ Mirroring นะคะ แป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้อยู่ตรงไหนละ Bluetooth นี่นะคะ เข้าไปที่ระบบนะคะ แล้วก็ตัวนี้กด on นะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็ back กลับ เห็นไหมคะ ตัวนี้มันขึ้นแล้ว เมื่อกี้มันขึ้นสีเทานะคะ ถ้าเราเกิด อ่า จะสะท้อนหน้าจอนะคะ จะเชื่อมต่อกับ อ่า iOS นะคะ เราก็กดที่ตรงนี้ไปได้เลยนะคะ แล้วก็เปิดที่โทรศัพท์ของเรานะคะ ที่สะท้อนหน้าจอของโทรศัพท์เรา เหมือนเหมือนกันกับตัวนี้คล้ายๆกันนะคะ หรืออีกทางนึงลูกค้าสามารถเอาสายชาร์จแบตนะคะ เสียบที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นการสะท้อนหน้าจออีกอย่างหนึ่ง นะคะอ่าหรืออีกทางนึงนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธก็ได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธตรงนี้นะคะ แล้วลูกค้ากดเพิ่มอุปกรณ์ หาอุปกรณ์ของลูกค้าให้เจอนะคะ ตรงค้นหา อ่าถ้าเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วนะคะ เขาจะถามว่าอ่าจะให้สะท้อนหน้าจอหรือเปล่านะคะ เชื่อมต่อ Mirroring หรือเปล่า ตัวนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ในระหว่างที่เราเชื่อมต่อบลูทูธนะคะสำหรับในการใช้งานตัว iOS อ่า ขอบคุณครับ อ่าโอเคค่ะ สงสัยเพิ่มเติมทักแชทมาสอบถามได้นะคะ หรือจะโทรหาอ้อก็ได้ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า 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 แปด สี่ ศูนย์ นะคะ อ่า มาต่อนะคะ ตอนนี้ไฟ อ่านแผนที่นะคะ จะมีสองฝั่งเนาะ หรือว่าไฟตรงกลางก็ได้นะคะ อันนี้กรณีที่เราเปิด อ่า เปิดไฟ เอ้ย เปิดประตูนะคะ ไฟก็จะติด นี่นะคะ ทั้งสองฝั่งเลย ตัวนี้เป็นไฟในเก๋งค่ะ อ่า ตรงกลางนี้นะคะ อันนี้คือ off นะคะ off ก็คือ นะคะ แล้วก็ door ตัวนี้ตั้งไว้ตรงกลางนะคะ เวลาเปิดประตูนะคะ ไฟก็จะติดขึ้นมาเองอัตโนมัติ ถ้าเราปิดประตู นี่นะคะ ไฟก็จะค่อยหรี่ดับลง อัตโนมัติเช่นเดียวกันนะคะ หรือเราจะเลือก on เปิดตลอดก็ได้ off ปิดตลอดก็ได้นะคะ แต่ถ้าตรงกลางก็คือ door ก็คือประตูนะคะ ไฟประตู อ่า อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นลำโพงนะคะ เป็นลำโพง surround surround จะมีสองจุดอยู่บนหลังคา นี่ค่ะ อ่า ถ้าใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็ ทักแชทมาได้นะคะ หรือว่า หรือว่าก็คอมเมนต์มาสอบถามก็ได้นะคะ ถ้าไม่ทันไลฟ์สดนะคะ หรือว่าดูย้อนหลัง อ่าสอบถามได้เลย เดี๋ยวรอติดตามนะคะ ก็จะมีอ่าในส่วนของ ตัว Z นะคะ ตัว Z อ่าหน้าจอตัวนี้เหมือนกันนะคะ หน้าจอเจ็ดนิ้วเหมือนกัน นะคะ แต่ว่าตัว มาตรวัด เอ็ม ไอ ดี ตัวนี้จะไม่เหมือนกันนะคะ คนละแบบกันเลย อ่าแล้วก็จะมีปุ่ม ที่ด้านขวาของพวงมาลัยด้วยนะคะอ่ายังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะอ่าไลฟ์สดครั้งต่อไปนะคะ เดี๋ยวอ้อจะมารีวิวการใช้งานตัวอ่าหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะคะ ตัวนี้ของรุ่นเกรด Z อ่ายังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เพราะลูกค้าใช้แบบหลายรุ่นเหมือนกันเนาะหน้าจอเหมือนกันตัวนี้นะคะ หน้าจอเจ็ดนิ้วเหมือนกัน แต่ว่าอ่าตัว เรือนไมล์ นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อ้อด้วยนะคะ อ่าไม่ว่าจะดู อ่าไลฟ์สดนะคะ หรือว่าดูย้อนหลังก็ฝากแชร์ด้วยละกัน หรือว่าช่องทาง ยูทูป นะคะ ก็สามารถติดตามได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวอ้อเอาอ่า ลิงก์ลงให้นะคะที่ ที่โพสต์นะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วย ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนนะคะ ยังไงก็ รีบกลับบ้านนะคะ ทุกๆท่านขอให้ อ่ากลับบ้านปลอดภัยนะคะ แล้วก็ถึงบ้านในเวลาที่กำหนดนะคะเคอร์ฟิวนะคะ น้องนุกถามว่าแหนบ ที่อยู่ล้อหลังแต่ละรุ่นมีกี่แผ่นครับ เห็นตัวท็อปมีสามแผ่นอ่ะ ได้เลย ไปดูนะคะ พาไปดูนะคะ นะคะ อ่านี่ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ วันนี้อันนี้เป็นรุ่นของที่เป็นตัวยกสูงนะคะ นี่ อ่ะจะได้หายข้องใจนะคะ เกรด L นะคะ เกรด L ให้ดูล้อเป็นล้อกระทะนะคะ ล้ออะไรเป็นล้อกระทะนะคะ แต่ว่า ตัวรถอ่ะสี่ล้อเนี่ยจะเป็นล้อแม็กนะคะ นี่ เป็นแม็กขอบสิบเจ็ดนะคะ อ่า โอเค ยังไงก็ลืมนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ อ่า ฝากติดตามกันด้วย รักษาดูแลรักษาสุขภาพนะคะ ก็อย่าลืม พกเจลล้างมือนะคะ แอลกอฮอล์แล้วก็หน้ากากติดตัวด้วยนะคะ เป็นเกราะป้องกันตัวเรานะคะ ขอให้ทุกทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็ ปราศจากจากไวรัสอ่าโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ยังไงเจอกันในไลฟ์สดหน้านะคะ วันนี้ลากันไปก่อนขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ